สวัสดีครับผมมายภาคภูมิครับนักแสดงจาก KinnPorsche The Series ครับ ก็อย่างแรกดีใจครับดีใจเพราะว่า มีโอกาสจะได้ดูพร้อมๆกับคนที่ชอบ KinnPorsche อยู่แล้ว อย่างแรกเลยและอย่างที่สองก็คือดีใจที่หลายๆคนที่พลาดไม่ได้ดูหรือเฮ้ย KinnPorsche คืออะไรจะมีโอกาสได้ดู เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ผมแล้วก็ทีมแล้วก็ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ดีพยายาม craft งานให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่มัน จั๊กจี้แน่นอน ถ้าดูแล้วจั๊กจี้ยังไงอ่ะ ตามนะครับ KinnPorsche The Series ครับ มีโอกาสได้เห็นบ้างไม่เยอะนะ ไม่เยอะเพราะว่าเวลามีคนแคปส่งมาเงี้ยอย่างแรกเลยเขาบอกเฮ้ย เฮ้ยไมค์ พี่ไมค์อะไรเงี้ยพี่ไมค์เป็นพระเอกช่องเจ็ดแล้วนะเขาแซวเราอ่ะบอกโอเคโอเค พอจะหล่อสู้พี่ป๋อธนวุฒิสมัยสมัยก่อนได้ไหมครับ ถ้าได้ก็โอเค <laughs> ก็แซวเล่นจริงๆก็ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าเข้าไปเห็นใน Facebook ของ ช่อง เจ็ดHD ที่เป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แอบเข้าไปอ่านหลายๆคนที่เขาได้ดูแล้วเขาอยากกลับมาดูอีกอ่ะแบบใน on ฟรีทีวีที่มันมีเสน่ห์แบบนึงแล้วก็รอติดตามจริงๆ แล้วก็ หลายๆคนเขาเอ้ย KinnPorsche คืออะไรก็ยังมีอยู่ผมก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จัก KinnPorsche อีกครั้งหนึ่งครับ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความหลากหลาย ที่มันแบบ มี ไปทำให้มันมีความรู้สึกถึงทุกทางมันเป็นโรแมนติก หรือความเซ็กซี่โรแมนติก หรือความที่มัน น่ารักขี้เล่นเนี่ย dynamic แต่ละอย่างพอมารวมกันมันเป็น dynamic ที่ทำให้น่าดูน่าดูมากๆ และแต่ละตอนเนี่ยเราสามารถดูแล้ว เออเราเข้าใจบางตอนได้ด้วย แต่พอมาดูรวมกันก็จะรู้สึกไปอีก feeling หนึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนโชว์ที่มี สิบสี่ โชว์แล้วมันประกอบกันเป็นเหมือนเซตโชว์ใหญ่นี่คือคือลายเส้นแล้วผมคิดว่าเป็น character ที่สำคัญมากๆของ KinnPorsche The Series ครับ ในมุมมองของนักแสดงและก็ผู้ผลิตแล้วเนี่ยข้อคิดที่ได้จากการทำเรื่องนี้คือ เราตั้งใจอะไร และมีความสามัคคีที่บอกและที่สำคัญเราทำทุกอย่างด้วยใจต่อให้ช่วงตอนนั้นเป็นโควิดที่มันยากเหลือเกินทุกอย่าง แต่เราทำด้วยหัวใจจริงๆสุดท้ายแล้ว คนดูแล้วก็ผลงานเนี่ยก็จะเข้าใจและและและมีความสุขกับเรื่องตรงนี้ด้วยกันผมว่าการอะไรทำไปด้วยใจคือ ผลตอบแทนของการทำงานครั้งนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆสำหรับผมและทีมงานครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ที่รู้จัก KinnPorsche Series อยู่แล้ว ก็การได้กลับมาดูด้วยกันทางช่อง เจ็ด ที่มีโฆษณาคั่นมันมันเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งกับการดูละครหรือซีรีส์บนฟรีทีวีซึ่ง ซึ่ง moment อย่างเงี้ยก็ห่างหายจากผมไปพักใหญ่นะผมก็จะกลับมาดูทุกตอนแน่นอนดูไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่เคยได้ดู KinnPorsche The Series หรือว่าเฮ้ย KinnPorsche The Series คืออะไร ฝากด้วยครับ KinnPorsche The Series ฉายแน่นอน สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ช่อง Ch7HD แล้วเจอกันครับ